สามราศีที่ต้องระมัดระวังครับได้แก่ชาวลัคนาราศีมีนครับอันดับสองได้แก่ชาวลัคนาราศีกันนะครับแล้วก็อันดับสามครับได้แก่ชาวลัคนาราศีกรกฎครับกันกับกรกฎเนี่ยพอๆกันเลยนะครับแต่ว่าระวังที่สุดครับก็คือชาวลัคนาราศีมีนครับหนึ่งครับไปทำบุญด้วยการใส่บาตรถวายสังฆทานปล่อยปลานะครับทำบุญโรงศพทำบุญบ้านเด็กกำพร้าทำบุญโรงพยาบาลนะครับสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำนะครับอยู่ในศีลในธรรมอยู่ในอยู่ในความดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีมีนกรกฎแล้วก็ราศีกันนะครับอย่าประมาทนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับเมื่อดวงมันไม่ดีนะครับก็อย่าไปซีเรียสมันนะครับก็คิดซะว่าเราต้องเตรียมตัวรับมือนะครับถ้าเราเตรียมตัวรับมือวางแผนเนี่ยดวงของคุณก็จะดีได้นะครับเพราะฉะนั้นสามราศีนี้ครับขับรถขับลาอย่าประมาทนะครับอย่าใช้ความเร็ววางแผนก่อนเดินทางรับรองครับว่าดวงของคุณเนี่ยไม่มีเรื่องราวร้ายๆครับและที่สำคัญครับเวลาคุณทำงานคุณทำธุรกิจธุรกรรมเช็คเอกสารให้ดีนะครับทำงานให้เต็มที่ทำงานให้มีความสุขนะครับและที่สำคัญครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับขอให้สามราศีนี้ดวงดีโชคดีนะครับพลิกจากร้ายกลายเป็นดี